เธอมาเปิดร้านลาบไข่ต้มขายแล้วจ้ะเนี่ย ขายแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยสักทีเนี่ย
ฉันมีเงิน10 บาท ฉันขอจ่ายนะจ๊ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันแจกฟรี
คนท้อง คนพิการ คนยากไร้ทานฟรี แจกจริงปะเนี่ย หรือว่าแจกเอาหน้า
ก็เซ็งๆอ่ะ ยายป๊อปมากินลาบไข่ต้มที่ร้าน
อยากได้หน้า แต่ไม่เจียมเลยเนาะ ยายฝน เธอมาเปิดร้านลาบไข่ต้มขายแล้วจ้ะเนี่ย โอ้ย ขายแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยสักทีเนี่ย
แล้วนี่แกจะไปไหนเหรอ
ฉันก็ว่าฉันจะไปช้อปปิ้งในห้างนี่แหละ พอดีว่าเงินมันเหลือน่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะนี่ป้ายอะไรอ่ะ คนท้อง คนพิการ คนยากไร้ ทานฟรี นี่ แกใจบุญขนาดนั้นเลยเหรอถึงแจกแบบนี้เนี่ย เฮ้ยถามจริง แจกจริงปะเนี่ย หรือว่าแจกเอาหน้า
ฉันไม่ค่อยได้เข้าวัดอ่ะ ฉันก็เลยทำทานแบบนี้แทน
ลำพังจะขายของเนี่ยก็แย่อยู่แล้วอะเนาะ ยังจะใจบุญแจกทานให้คนอื่นอีกเนี่ย อยากได้หน้า แต่ไม่เจียมเลยเนาะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันเอาลาบไข่ต้มมาชิมซะก่อนเนาะสักชุดหนึ่งละกันแต่ถ้าอร่อยยังไงเดี๋ยวฉันบอกเพื่อนให้มาช่วยอุดหนุน
งั้นเดี๋ยวแกนั่งรอแป๊บนึงนะ
โอเค หน้าตาน่าทานมากเลยนะเนี่ย นี่ แบบนี้แกขายเท่าไหร่อ่ะ
ชุดละ30ข้าวเหนียว5 บาท ถ้าอร่อยก็มาอุดหนุนบ่อยๆนะ
ได้เลยแก ชิมซิ ไข่ต้ม อือหือ เฮ้ยเฮ้ยอร่อยอ่ะอือหือ อือหือ
แม่ค้าจ๊ะ ลาบไข่ต้มแจกฟรีให้คนยากไร้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ ดูท่าทางจะหิวมากนะจ๊ะ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ ได้แล้วจ้ะ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อพอไหมจ๊ะ ถ้าไม่พอมาเอาเพิ่มได้นะ
พอจ้ะ แม่ค้าจ๊ะ ฉันมีเงิน10 บาท ฉันขอจ่ายนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันแจกฟรี
ขอบคุณนะจ๊ะ ฉันสัญญานะจ๊ะ ว่าถ้าฉันมีเงิน ฉันจะกลับมาตอบแทน
ได้จ้ะ ถ้าหิวอ่ะก็แวะมาทุกวันได้นะ
ขอบคุณจ้ะ
ทำเป็นใจบุญ อยากได้หน้า เจ๊งเมื่อไหร่นะฉันจะสมน้ำหน้าเป็นคนแรกเลย แก ฉันอิ่มละ เออ นี่แจกทั้งทีแจกแค่ลาบไข่ต้มเนี่ยนะงกเกินไปปะ
ฉันก็แจกตามกำลังที่ฉันมีนะ ฉันไม่ได้แจกทุกคน
แหม คิดจะแจกแต่ลำเอียงเนาะ อุ๊ยเดี๋ยวแกสงสัยฉันต้องรีบไปแล้วอะฉันมีนัดอะเดี๋ยวยังไงฉันแวะมาอุดหนุนแล้วกันเนาะ
ป๊อป ของแก35 บาทอะ
อะไรนะ35 บาท นี่แกคิดเงินกับฉันเหรอ
ก็ปกติมัน35 บาทอะ
ยายฝน ฉันเป็นเพื่อนแกนะไอ้แค่35 บาทเองเนี่ยแกยังคิดกับฉันเลย ที่กับคนอื่นเนี่ยแกแจกเขาไปทั่ว เขาไม่รู้จักแกแกไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำน่าเกลียดที่สุดเลย
แต่ว่าฉันแจกแค
เอาเป็น่ว่า วันนี้ฉันกินฟรีแล้วอย่างวันอื่นเนี่ยฉันพาเพื่อนมาอุดหนุนแกแน่นอนฉันไปแล้วนะโอเคจบปิ๊ง
ยี่ฝนแกเป็นไรอะทำไมนั่งหน้ามุ้ยขนาดนั้น
ก็เซ็งๆอะ ยายป๊อปมากินลาบไข่ต้มที่ร้าน
อ๋อพี่ป๊อปอะเหรอ ฉันเห็นโพสต์ลงโซเชียลชีวิตนางดีมากเวอร์แต่ยังดีนะที่ยังรู้จักมาอุดหนุนเพื่อนเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน แล้วแกเป็นอะไรทำไมหน้าแกมุ้ยอะ
ก็อีปอบไม่ได้จ่ายตังค์เลยสิ มากินฟรีไม่ได้มาอุดหนุนซะหน่อย
ฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอ รวยซับเปล่า ลาบไข่ต้มกับข้าวเหนียว35 บาทไม่มีเงินจ่ายเนี่ยนะ
ยังไม่พอนะ ยังด่าฉันว่า น่าเกลียด งก ลำเอียง
เอาเถอะ ไม่เป็นไรหรอก คิดซะว่าทำบุญทำทานแล้วกันนะ
ฉันก็พยายามคิดแบบนั้นแหละ
งั้นจัดลาบไข่ต้มกับข้าวเหนียวให้ฉันชุดหนึ่งนะ อ่ะ นี่จ้ะ40 บาท ไม่ต้องทอนนะ ถือว่าฉันช่วยทำบุญแล้วกัน
รอแป๊บนึงนะ
โอเคจ้ะ
จ้าเอ๋ เป็นไงบ้าง ขายดีไหมเนี่ยวันเนี้ย
ก็เรื่อยๆนะ แล้วนี่แกพาใครมาเหรอ
ที่นี่เหรอพี่ป๊อป ที่บอกว่าลาบไข่ต้มอ่ะ
ร้านเนี้ยแหละร้านเพื่อนพี่เองนี่ฝนนี่เบนน้องชายฉันเองแหละวันเนี้ยพาน้องชายมากินที่นี่เลยนะ
เห็นพี่ป๊อปบอกว่าร้านเนี้ยทำอร่อย เผื่อวันหลังจะพาเพื่อนๆมากินบ้าง
ได้ดิ ขอบใจมากนะ
งั้นเดี๋ยววันเนี้ยฉันขอกินที่นี่เลยเอาคนละชุดแล้วก็สั่งเพิ่มกลับบ้านอีก5ชุดเผื่อแฟนด้วย
ได้ งั้นเดี๋ยวแกนั่งรอก่อนนะ
ไป นี่นั่งนี่
ฝนลูกค้าเยอะเหรอ
ไม่เยอะหรอก พอดีป๊อปพาน้องชายมาซื้ออะ
หืมดีอะสิ พาคนมาช่วยอุดหนุน เนี่ยคงเป็นเพราะเธออะช่วยเหลือคนมาเยอะ แบบนี้สินะ ที่เขาเรียกว่าทำดีได้ดี
ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ เนี่ย ป๊อปสั่งกลับบ้านตั้ง5ชุดเลยนะ
หืมจริงเหรอ มาเดี๋ยวฉันช่วยทำมา
มา เดี๋ยวฉันเอานี้ไปเสิร์ฟก่อนนะ
มาละ
นี่จ้ะสำหรับทานที่นี่ ส่วนกลับบ้านเนี่ยกำลังทำให้อยู่นะ
หูย น่ากินจังเลยอ่ะ
น่ากินเนี่ยก็กินเยอะๆนะ เป็นไงเบน อิ่มไหม นี่ถ้าไม่อิ่มเนี่ยสั่งเพิ่มได้เลยนะ เพื่อนพี่เนี่ย มันฉลาดน้อยชอบแจกของฟรี มาแล้วเนี่ยก็ต้องกินให้มันคุ้มจะได้ไม่ต้องเสียค่าข้าว
อิ่มอยู่นะพี่ป๊อปไว้เราอะมากินฟรีทุกวันเลยได้ไหม
ก็ได้สินี่ปกติเนี่ยมันก็ทำให้คนพิการคนท้องคนยากไร้กินทุกวันอยู่แล้ว
แต่ว่าเราไม่ใช่คนพวกนั้นนะพี่ป๊อป
โอ้ย แล้วไงอ่ะที่กับคนอื่นเนี่ยแจกได้เพิ่มเรามาแค่2คนเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกมั้งถึงเราจะปกติก็เถอะ เออปะ
จริงด้วย
อ้าวยายปื้ม นี่มาช่วยยายฝนเหรอ
ฉันเป็นลูกค้าประจำน่ะเห็นยายฝนมันยุ่งๆก็เลยมาช่วยว่าแต่ แกอิ่มกันแล้วเหรอ
ใช่อิ่มแล้วเฮ้ยนี่ยายฝนฉันแนะนำนะถ้าแกจะทำของแจกฟรีเนี่ยแกน่าจะทำเยอะกว่านี้นะคนคงจะเบื่อพวกลาบไข่ต้มมากินทุกวันมันน่าเบื่อนะแกเอาจริง
นี่แก ของฟรีน่ะคนที่เขารับไปอ่ะไม่มีใครเขาบ่นหรอกจ้ะ แค่เขาได้กินได้อิ่มท้องเนี่ยเขาก็ดีใจมากแล้ว
นี่ของแกที่สั่งกลับบ้าน ทั้งหมด 245 บาทจ้ะ
เอ้าพี่ป๊อปไหนพี่บอกว่าเพื่อนพี่ให้กินฟรีไง
กินฟรีเนี่ยเฉพาะคนท้องคนพิการคนยากไร้ส่วนพวกเธอสองคนเนี่ยก็ปกติดีแถมดูมีเงินไม่ได้ท้องพิการหรือยากไร้อะไรอ่ะก็ควรจ่ายเงินจ้ะ
นี่ยายปื้ม แกเป็นลูกค้าไม่ใช่เหรอ ทำตัวอย่างก็เป็นหุ้นส่วนนี่ ยายฝนเจ้าของร้านยังไม่พูดเลยสักคำเลย
งั้นฉันขอพูดเลยนะป๊อป ป้ายก็เขียนชัดเจน ส่วนเธอก็ดูรวย มีเงิน มีรถ เงินแค่100 200อะทำไมถึงไม่อยากจ่ายอะ
โอ้ยยายฝน เรามันก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลไอ้เงินแค่100-200เนี่ยกับเพื่อนยังต้องจ่ายอีกเหรอฮะ
จริงด้วย เราก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล อุดหนุนเพื่อนสัก100 200ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนี่
เดี๋ยวนะนี่แกยอกย้อนฉันเหรอฮะ
ฉันไม่ได้ยอกย้อนนะ คนที่เขาไม่มีกินจริงๆ เขายังมีจิตใต้สำนึกมากกว่าแก ขนาดเขาไม่มีเงิน เขายังมีจิตใจที่อยากจะจ่าย
เออพี่ป๊อปผมว่าที่พี่ๆเขาพูดอะมันก็ถูกนะ
ถูกอะไรล่ะ ยายฝน นี่แกจะลำเอียงเหรอฮะ อยากจะช่วยเหลือ อยากจะทำทาน แต่เลือกคนเนี่ยนะ แบบเนี้ยมันไม่ได้บุญหรอกนะ
พี่ป๊อป ผมว่าพี่จ่ายตังค์เขาเถอะ ผมอายอ่ะ คนมองผมเต็มเลยเนี่ย ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เบน
แกนี่นะ ขนาดเด็กอะมันยังรู้จักอาย แกเป็นผู้ใหญ่ซะเปล่า ไม่มีความละอายใจบ้างเลยหรือไง
ฉันคิดดูแล้ว แจกให้ป๊อปก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ ถือว่าทำทานให้คนพิการ พอป๊อปเนี่ยจัดอยู่ในหมวดคนพิการ
อะไร ฉันพิการตรงไหนฮะ
พิการทางจิตใจไง ไม่คิดจะช่วยเหลือ ยังจะมาเอาเปรียบอีก ถ้าไม่เรียกว่าพิการจะเรียกว่าอะไร
นี่แกกำลังด่าฉันอยู่นะ เออ ก็ได้ ฉันไม่เสียดายหรอกไอ้เงิน100 200อะไรเนี่ย
แกควรจะให้ตั้งนานแล้วนะ ไม่ต้องรอให้ด่า
เอาไป240พอ